สำหรับท่าต่อไปก็การเป็นการบริหารผ่อนคลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเอวกล้ามเนื้อสะโพกแล้วก็เป็นการกล้ามเนื้อของ ไขข้อตรงสะโพกเราด้วยนะครับเป็นการผ่อนคลายหรือกระตุ้นคลายเส้น ให้ ไขข้อที่อยู่ตรงสะโพกของเรานะครับ ได้ยืดหยุ่นนะครับสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเต็มประสิทธิภาพโดยการทำท่าในการ เตะขาออกไปด้านข้างนะครับข้างละยี่สิบครั้งนะครับผมอ่ะเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบแปด เก้ายี่สิบอ่ะสลับข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสองสิบสามสิบสี่ ห้าสิบหก เจ็ด สิบแปด เก้ายี่สิบ